สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผม HYDRA HG นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับเติมเงินร้าน HYDRA SHOP นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนไปที่ห้องเติมเงินรวมนะครับห้องนี้นะครับอยู่ในหมวดหมู่ Top Up นะครับ ทางร้านจะรับเป็นช่องทางการชำระแบบพร้อมเพย์ธนาคารแล้วก็ TrueMoney Wallet หรือว่าซองอั่งเปานั่นเองนะครับ ข้อตกลงในการชำระเงินนะครับเติมแล้วไม่สามารถขอคืนเงินได้ทุกกรณีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีเติมเงินนะครับเรากดเข้าไปที่เติมเงินเข้านะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่ทุกคนกดเข้ามาเสร็จแล้วให้เราเลือกช่องทางการชำระเงินได้นะครับนี่กดคลิกตรงนี้แล้วก็ผมจะสอนแบบพร้อมเพย์ก่อนนะครับ กดคลิกพร้อมเพย์นะครับแล้วก็เราสามารถระบุได้นะครับว่าเราจะเติมเงินเท่าไหร่ ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่10 บาทนะครับผมจะเติม145นะครับเราก็แค่ระบุตัวเลขไปนะครับหรือว่า180หรือว่า150หรือว่า20หรือว่า10 บาทนะครับผมจะเติมเป็น145 บาทนะครับแล้วก็กดส่งไปนะครับ หลังจาก QR code ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถสแกน QR code นี้นะครับสำหรับในมือถือนะครับแล้วก็สามารถกดคลิกตรงนี้แล้วก็บันทึกไปได้นะครับ นี่นะครับบันทึกรูปภาพนะครับแล้วก็ไปสแกนได้เลยนะครับ เวลาจำกัดนะครับก็จะเป็น15 นาทีนะครับ เวลา15 นาทีนะครับแล้วก็ หลังจากสมมติว่าเราสแกนเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรุณาแนบสลิปที่นี่นะครับกดตรงนี้นะครับกดคลิกตรงนี้หรือว่าเนี่ยครับห้องเช็คสลิปมันจะอยู่ข้างล่างห้องเติมเงินรวมนะครับผมจะกดคลิกตรงนี้ดีกว่านะครับนี่ตรงนี้ครับกดคลิก หนึ่งรอบนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเอาสลิปที่ทุกคนสแกนเสร็จเมื่อกี้เนี่ย145 บาทนะครับกดวางลงไปนะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จไปแล้วนะครับให้เรารอสักครู่นะครับ แล้วบอทก็จะตอบกลับมานะครับ นี่นะครับเราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราเติมเงิน145 บาทครับยอดเงินคงเหลือ145นะครับนี่ครับเราไปสามารถไปเช็คได้นะครับ นี่นะครับกดเช็คยอดเงิน145 บาทนะครับ ตอนนี้ครับยอดเงินคงเหลือเราก็ขึ้นแล้วนะครับ145ยอดเงิน รวมทั้งหมดที่เราเคยเติมมานะครับนี่ครับ145 บาทนะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินด้วย wallet ด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เรากดไปที่ตรงเดิมนะครับเติมเงินเข้านะครับกดคลิกตรงนี้นะครับเติมเงินเข้าแล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินเป็นแบบ True Money Wallet นะครับกดคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากรอกลิงก์ซองอั่งเปาไปนะครับนี่ครับผม สร้างไว้แล้วนะครับสำหรับคนไหนที่สร้างไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีสร้างซองอั่งเปาไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ผมกดวางไปนะครับแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ นี่นะครับจำนวนเงินเราก็เข้าไปแล้วนะครับคุณได้เติมเงิน145 บาทครับยอดเงินมันก็จะบวกจากเดิมนะครับยอดเงินเรานะครับเมื่อกี้ผมเติม145 บาทนะครับมันก็จะบวกกับยอด145 บาทนี้นะครับก็เป็น290 บาทครับ นี่ ประมาณนี้ ผมก็จะไปเช็คให้ดูนะครับว่าเติมเงินตอนนี้เราขึ้นมาครับเช็คยอดเงิน ยอดเงินก็จะขึ้นแล้วนะครับ290 บาทนะครับขั้นตอนการเติมเงินก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ สินค้าที่เราต้องการซื้อนะครับเช่นผมจะไปยกตัวอย่างเช่นซื้อไนโตรนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ ซื้อไนโตรได้เลยนะครับ นี่เราก็สามารถชำระนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ใครก็สามารถซื้อได้นะครับ ในราคาถูกนะครับ145 บาทเท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้จะอยู่ในระยะ 2 วันครับ กด ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่กดเลือกซื้อ แล้วก็ระบุจำนวนตามที่เราจะซื้อได้เลยนะครับอันนี้ผมจะไม่ซื้อให้ดูนะครับ ผมก็จะมาสอนแค่วิธีเติมเงินครับประมาณนี้ ใครที่มีปัญหาหรือว่าพบปัญหาในการเติมเงิน หรือว่าปัญหาอะไรต่างๆนะครับ กดเปิดตัวมานี่นะครับ กดเปิดตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ต่อเลยหลังจากที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดคลิก ticket ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ที่มันเด้งขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วก็สอบถามปัญหานะครับ สอบถามปัญหา เกี่ยวกับการเติมเงิน แล้วก็นี่นะครับ แอดมินก็จะอยู่ขวามือสุดนะครับ นี่นะครับแอดมินนะครับ นี่แอดมินนะครับ นี่ สามารถทักเรียกได้นะครับ HYDRA HG นะครับ นี่นะครับแอดมินนะครับ แล้วก็สามารถสอบถามปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Discord หรือว่าเติมเงินหรือว่าพี่ครับเติมเงินไม่เข้า มีปัญหาเกี่ยวกับ ซื้อไนโตรอะไรแบบนี้อะไรต่างๆ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ วิธีเติมเงินอะไรต่างๆ ก็ มีปัญหาก็สามารถสอบถามได้นะครับ ผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินต่างๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามเหมือนที่ผมบอกนะครับ ไว้เจอกันครับจุ๊บ